เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าร้อย รูป ประเทศบังคลาเทศ ได้ก้าวเข้าสู่เพศสมณะ โดยพิธีกรรมเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ คณะผู้ปกครองและสาธุชนต่างมาลงทะเบียนร่วมพิธี และร่วมพิธีเวียนประทักษิณกับนาคธรรมทายาทด้วยความตื่นเต้น ที่ได้มีการจัดโครงการบรรพชาสามเณรเป็นครั้งแรกในพื้นที่แห่งนี้ โดยนาคธรรมทายาทเองก็ได้เตรียมกายวาจาใจ พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะ ซึ่งพิธีเวียนประทักษิณรอบองค์พระปางไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในบังคลาเทศ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีการเฉลิมฉลองการก่อสร้างองค์พระ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการเริ่มต้นการถ่ายทอดธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางปฏิบัติ ผ่านโครงการอบรมสามเณร ห้าร้อย รูปในครั้งนี้ หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปรแถวอย่างเป็นระเบียบ หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปรแถวอย่างเป็นระเบียบ เข้าสู่พื้นที่ขอขมาผู้ปกครอง ทางผู้ปกครองสาธุชนที่มาร่วมพิธีและนาคธรรมทายาทได้ร่วมนั่งสมาธิ กลั่นกาย วาจาใจ ก่อนจะเข้าสู่พิธีขอขมา เพื่อความบริสุทธิ์ ซึ่งพิธีขอขมาจัดขึ้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมเพรียงกัน เสมือนได้ผ่านการอบรมมาเป็นระยะเวลานานค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีบรรพชาขอศีล โดยพระพุทธศรีมหาเถโร พระอริยนันทมหาเถโร พระวิมาลานันทมหาเถโร พระมหามินตรามหาเถโร พระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและคณะสงฆ์ได้ร่วมคล้องผ้าให้กับนาคธรรมทายาท ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีบรรพชาสามเณร ทุกคนต่างปลาบปลื้มใจ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสามเณร ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีบรรพชาสามเณร ทุกคนต่างปลาบปลื้มใจในบุญใหญ่ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีการจัดพิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งมีพระครูวิบูลนิติธรรม เป็นตัวแทนวัดพระธรรมกาย ถวายแด่พระพุทธศรีมหาเถโร เจ้าอาวาสวัดสุบาลองสาขบานาวิหาร นับเป็นนิมิตหมายว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับณสถานที่แห่งนี้ และพุทธธรรมคำสอนของพระองค์จะเผยแผ่และปักหลักอย่างมั่นคงไปอีกนานแสนนานค่ะ